ทัศนศิลป์ วิชา ศิลปะโดยครูน้ำน้ำ ตอน
การจัดระยะ
การจัดระยะ ภาพที่จะแสดงการใช้ระยะของภาพได้อย่างชัดเจนคือ ภาพทิวทัศน์ มีระยะของภาพ 3 ระยะคือ ระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกล ระยะใกล้ คือจะต้องมีรายละเอียดและสีสันของภาพมีความชัดเจน เนื่องจากอยู่ระยะใกล้สายตา เพื่อทำหน้าที่นำสายตาไปหาจุดที่น่าสนใจหรือจุดเด่นของภาพ ระยะกลาง คือ สิ่งที่แสดงระยะถัดจากระยะหน้า หรือระยะใกล้ ระยะนี้จะหม่นลงไม่ชัดเจน หรือมีรายละเอียดเท่ากับระยะใกล้ ระยะไกล คือ ส่วนที่อยู่ไกลออกไปมาก และทำหน้าที่เป็นฉากหลัง ระยะนี้จะมีขนาดเล็ก มองเห็นเลือนรางไม่ชัดเจน มีน้ำหนักสีกลมกลืนไปกับบรรยากาศของภาพ ดังนั้นจากใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะให้นักเรียนไประบายสีนะคะ โดยใช้การจัดระยะของภาพระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกล ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เตรียมมาส่งคุณครูได้เลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า คุณครูจะมีงานศิลปะอะไรมาให้เรียนอีก รอติดตามชมกันนะจ๊ะเด็กๆ